สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์เสร็จสิ้นกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเล่นลีกต่างประเทศของนักตบสาวไทย ปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของนักตบสาวไทยจริงๆครับ ได้เล่นลีกนอกถึง 4 ประเทศ ได้แก่ตุรกี ญี่ปุ่น อเมริกา และอินโดนีเซียนะครับ บอกเลยว่าแต่ละคนทำผลงานได้ดีครับ โชว์ skill ของตัวเองได้ดีมาก ตั้งแต่เพียวบิมนะครับ ไปลีกยุโรป ลีกตุรกี พิสูจน์ตัวเองสามารถแบกทีมได้ โชว์ skill ต่างๆ กับผู้เล่นที่สูงใหญ่ได้แบบสุดปัง สาวๆญี่ปุ่นก็ไม่ยอมแพ้นะครับ ทัดดาว เตย บีม โชว์ศักยภาพสาวไทยได้ดีครับ การตบที่มีประสิทธิภาพ ทำสถิติดีงามนะครับ คว้า MVP กันมาแล้ว ตัวเซตของเราพรพันธ์ก็ได้โชว์ลีลาการเซตที่แพรวๆ จนได้รางวัลเซตยอดเยี่ยมในลีกของอินโดนะครับ และปิดท้ายด้วยเจเจนุสรา ถึงจะอำลาทีมชาติไปแล้ว แต่ฝีมือยังเจ๋งนะครับ ไม่ธรรมดาเลย สาวไทยปีนี้เฉิดฉายจริงๆครับ กลับมารวมตัวในนามทีมชาติ พร้อมระเบิดฟอร์มกันแล้วครับ สู้ๆครับสาวๆ